I'm an easy.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราในช่วงของ Positive Thinking by สิงห์ Corporation นะฮะขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์นะครับ
ค่ะ
ที่สนับสนุนช่วงนี้เป็นอย่างดีนะครับ
วันนี้เราจะพูดเรื่องของการขี่จักรยาน
อ่า
บนท้องถนน
นะ
อืม เพราะว่า
ตอนนี้เป็นเทรนด์อันกว้างขวางมาก
ไม่ คือเมืองไทยเรามันไม่มีเลนจักรยานนะบางที่บางที่
คือมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ
ประมาณนั้น
เอางี้ดีกว่า คือจากประสบการณ์การปั่นจักรยานของผมเองครับ
<laughs>
เลนจักรยานมีครับ แต่ไม่รู้อะไรก็ไปอยู่ครับ ชอบไปอยู่กันบนเลนจักรยาน ไม่ว่าจะจอดรถขวาง
ค่ะ มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ป้ายไฟ
อะไร
ป้ายจราจรอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดบนบนทางนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้คือในส่วนของทางนะ แต่เรื่องของความปลอดภัยก็คงต้องมาก่อนนะครับ เพราะว่าพอไปอยู่ในเลนจักรยาน ปั่นในเลนจักรยานไม่ได้
อือฮึ
ก็ออกจากเลนขึ้นมาบนถนน
อืมพอออกไปบนถนนคนที่ขับรถเขาก็จะแบบเอ๊ะมาขี่ทำไมบนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมาเกะกะทางเขา
อืม
เออพอพอชนก็หาว่าเขาผิดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือความมีน้ำใจมันลดน้อยลงไปเยอะมาก
เคยเจอนะ ปั่นจักรยานอยู่ บีบแตรไล่หลังเลย
อืม
คำถามโง่ๆเลยครับ จะให้หลบไปตรงไหน เพราะซ้ายเนี่ยหลบไปนะครับ ตกคลองชัวร์ <laughs> คือก็ไม่รู้ไงว่าจะให้หลบไปทางไหน คือเราก็พยายามเบียดที่สุดแล้วนะ แต่ก็จะมีรถประเภทชอบวิ่งไหลทางอ่ะ
อืมอืม
เออ พอวิ่งไหลทางเสร็จปุ๊บพอเจอเราขวางบีบแตรไล่อีก ผมถามโง่ๆเลยฮะ ไหลทางนะครับ เขาไม่ได้เป็นทางรถวิ่งนะครับ
ค่ะ
พี่ปีนไหลทางพี่ก็ผิดกฎหมายแล้วนะครับ พี่ยังจะไล่ผมอีกอะฮะ
ก็ ก็มีน้ำใจให้จักรยานเขานิดนึงเพราะอย่างน้อยเขาก็ช่วยลดโลกร้อนนะ
ครับ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโลกสวยนะครับ
เออ
จริงๆ การการปั่นจักรยานมันมีข้อดีหลายๆอย่าง คือเรื่องของการออกกำลังกายอย่างแรกเลยครับ
ค่ะ
เรื่องของการเอ่อลดภาวะโลกร้อนนะครับแต่ว่าคือมันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะ
อือหือ ลดการใช้พลังงานลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันประหยัดแน่ เพราะใช้แรงคุณคนเดียวเลย
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปซื้อน้ำมัน คุณไม่ต้องเสียค่าซ่อมบำรุง โอเค ไม่เถียง บางคนอาจจะซื้อจักรยานแพง
แต่เขาก็อันตรายของเขาอะขนาดเขามาปั่นอะ
เออแต่ผม เออ ผมก็อันตรายนะ บอกตรงจักรยานมันก็ไม่ใช่ถูก เวลาปั่นไปเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังว่าจะมี
อือหือ
คือเมื่อก่อนอาจจะมีนะ ปั่นแล้วใส่เฮดเซ็ต
อือหือ
เดี๋ยวนี้ปั่นนะครับ ถ้าจะหูเปล่าเลย คือไม่อยากฟังอะไรเลยด้วย เพราะว่าเราจะต้องฟังเสียงรอบๆข้างว่า
เกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเออมีอะไรขึ้นมาใกล้เราไหม เพราะบ่อยสุดในแถบแถบแถบย่านย่านบ้านผมพวกราชพฤกษ์
อืม
อะไรเงี้ยกัลปพฤกษ์อย่างเงี้ยนะครับ ปั่นแล้วมีคนถีบจักรยาน
อ
คือปืล้นเลยอ่ะเอาพูดง่ายๆ
ม อืม
ถีบเสร็จปุ๊บล้ม เราล้มลงไปเสร็จปุ๊บมีรถกระบะจอดเทียบยกขึ้นเลยเรียบร้อย
อือฮึ ก็เนี่ยค่ะสังคมเราเป็นแบบนี้กันเยอะนะ
ทำให้สังคมน่าอยู่นะครับ
เออ ค่ะ
อย่าเอาเปรียบกันนะครับ เอื้อเฟื้อกันนะครับ สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้น
ใช่แล้ว
นะครับ ทรัพย์สินใครเขาหามาด้วยความสุจริต
เขาก็รักนะคะ
เขาก็รักนะฮะ
ค่ะก็แบ่งปันทางให้จักรยานด้วยแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เผื่อทางกันด้วยนะคะเพราะถนนไม่ใช่ของคุณคนเดียวของพวกเรา
เรา
ภาษีพวกเรา <laughs> ค่ะ
ทุกๆคน ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นมากครับที่สนับสนุนช่วงนี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในช่วงของ
ค่ะ
Positive Thinking by สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I'm an easy rider. The wind is at my back.
ครับ วันนี้เราอยู่กับกลุ่ม
FITGE Thailand ค่ะ
อ่า เรามาเจอน้องรูปหล่อคนแรกเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ชื่อป๊อปครับ
ชื่อชื่อชื่อป๊อปครับป๊อปยา
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเขินด้วยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินใจเย็นๆไม่ต้องเขินรู้ว่าพี่สวยยืนข้างพี่อ่ะไม่ต้องเขินหรอก
ซันครับ
<laughs> อ่ะวันนี้ขับรถอะไรคะ
ครับเอ่อ Honda Jazz ครับ
อ่ะ
จี อี ครับ
จี อี ปีไหนคะ
ปีสองพันสิบเอ็ดครับ
ปีสองพันสิบเอ็ดคันนี้แต่งอะไรมาบ้างคะ
แต่งอะไรก็เอ่อภายนอกก่อนละกันครับภายนอกก็จะมีล้อนะครับมีปั๊มเบรกนะครับแล้วก็จะมีฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับ
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
แล้วก็หางหลัง เจ เอส ครับ
ไหนเอ่ยหันหลัง อ๋อหันหลังคือเราตากผ้านี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จะมีไฟท้าย
อ๋อ
เจ เอส แล้วก็กันชนหน้า
อ่ะ
เจ เอส ก็คือเป็นแต่งแนว เจ เอส นะครับ
ทำไมถึงต้องแต่งแนว เจ เอส อะคะ เจ เอส มันคือ
มัน เจ เอส มันคือเหมือนกับว่าอยู่ในดวงใจมั้งครับ
อ๋ออืม
อะไรประมาณนั้นชอบครับชอบ
เจ เอส เนี่ยเป็นสำนักแต่ง
อ่ะ อ๋อ
ของญี่ปุ่นสำนักหนึ่งในตระกูลที่ว่าเขาผลิตพวกชุดแต่งของ
อ๋อ
Honda Jazz Body ตัวนี้ออกมาอ่าเพราะฉะนั้นคือการแต่งแจ๊สเนี่ยมันก็จะมีแต่งตามสไตล์เราคือจะแต่งเอาของอะไรใส่ก็ได้หรือจะแต่งตามแคตตาล็อกก็คือแต่งตามสำนักแต่ง
อ่ะ อ๋อ อ่ะ อ่ะ
เออก็มันจะมีให้เลือกหลายสำนักอ่ะอย่างนี้น้องของน้องเขาก็เลือกที่จะเป็นแนว
อ๋อ เจเอส
เจ เอส
อ่ะ
อ่า
อืมและอันนี้เครื่องได้ทำอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะ
เท่านั้นเอง
เครื่องก็เออได้ modify นิดหน่อยอะครับไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะก็เพิ่มพวกกำลังอัดอะไรพวกนี้ไปครับ
อ่ะ อืม อืมใช้รถคันนี้มานานหรือยังคะ
คันนี้ใช้มาขึ้นปีที่สามครับ
อืมอันนี้ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันปกติทั่วไป
ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ใช้ทำไมอ่ะ
ใช่ ทุกทุกทีใช้ปั่นจักรยานครับอยู่บ้าน
อ๋อโหหุ่นนี่คือหน้าปั่นจักรยานมากอือ
ลดลดความอ้วน
ยังจะปั่นเหรอเลิกเถอะ
หือ หุ่นนี่คือแบบโอ้โห
ถ้าปั่นจักรยานเลิกเถอะ
เออ
คือคือคือน่าจะออกแนวเล่นกล้ามมากกว่าเนาะ
จริงเหรอเล่นกล้ามนมดูดินี่แน่นี่แน่นี่แน่
เน้น เอ่อเน้นนมกระเด้งนมได้ไหม
ไหนกระดิกนมสิได้เว้ยได้
แอะแอะแอะ
<laughs> อ่ะอันนี้ตั้งแต่ขับมาตั้งแต่แต่งมาชอบอันไหนมากที่สุดอะคะ
ชอบอะไรมากที่สุดอะครับก็คงเป็นเครื่องยนต์มั้งครับ
ใช่ อ่ะ
ก็ขับใช้ชีวิตประจำงานได้ทุกวันครับแล้วก็ซิ่งด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ อ่ะ
นะฮะ
อื
เห็นบอกว่า
ม
คือปกติขี่จักรยานจริงเหรอ
ไม่จริงหรอกดูจากหุ่นดิ
มีมีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
มีบ้างอ๋อ
อ๋อ รถรถวิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับกี่หมื่น
รถวิ่งไปน่าจะหมื่นเก้าพันกิโลครับ
อ่ะ
โอ้โหสามปีหมื่นเก้านี่คือออก
แสดงว่า เออ
ออกมาเพื่อแต่งแล้วจอดไว้อย่างเดียวอยู่แถวไหน
อยู่แถวนนทบุรีครับ
นนทบุรี
อยู่กลุ่มอะไร
นิเคอิครับ
อืม
ไปตามได้รถอยู่ที่บ้านหาไม่เจอหรอก
<laughs>
นะ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวให้กล้องเขาไปเก็บรายละเอียดตามพวกล้อนะล้อแล้วก็รายละเอียดพวกเครื่องนะโอเควันนี้ขอบคุณน้องมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
A N X, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza.